สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทำป้าย ชาตะ แกะสลักด้วยหินแกรนิต ดำนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เราก็จะ มาลอกแผ่นสติกเกอร์ ที่เป็นตัวหนังสือนะครับ ที่เรา เตรียม ติดใส่แผ่นหินเรียบร้อย ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนลายขอบ เราก็ได้ทำการแกะไปเรียบร้อยแล้วครับ เราก็แกะไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูขั้นตอน การแกะต่อไปครับ โอเคครับ เราก็ได้ ทำการแกะเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเราก็จะรอให้ปั๊มลม เต็มถังก่อนนะครับ เรามาลองยิงกันเลยครับ เห็นไหมครับ เป็นไงครับ ตู้พ่นทรายประดิษฐ์เองครับ เป็นไงครับ คมเหมือนกันครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ดูครับตรงไหน เดี๋ยวเราจะไปลงสีกันนะครับ สำหรับสีที่ผมใช้ก็จะเป็น แบบนี้ครับ มันจะ เร็วกว่า แห้งเร็วกว่าแบบทาเอานะครับ รอบเดียวก็น่าจะได้นะครับ เพราะ มันก็ แห้งเร็วด้วย แล้วก็สีมันจะ กระจายตัวได้ดีด้วยครับ น่าจะพอแล้วครับ รอให้มันแห้งก่อนครับ เดี๋ยวรอประมาณอีกสักครู่ก็จะแห้งแล้วครับ
โอเคครับหลังจากที่เราพ่นสีประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีครับ แห้งแล้วครับ เราก็จะมาลอกสติกเกอร์ออกจากแผ่นหินนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ เป็นไงครับ ตรงนี้จะเป็น ที่ใส่รูปเจาะรูปใส่นะครับ เอาไว้ทำขั้นตอนสุดท้ายครับ แห้งเร็วไหมครับ สีสเปรย์ ที่ผมทำนะครับ แต่ช่างอื่นไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงครับ เมื่อก่อนผมก็ทำ แบบ ใช้แปรงทาเอาครับ แต่ ผมว่าแบบนี้มันสะดวกกว่าครับ เร็วกว่าด้วยครับ แป๊บเดียวเองครับ นี่ครับคราบกราว เราก็ใช้มีดคัตเตอร์ขูดออกครับ